ยินดีต้อนรับสู่การอ่านเสียงของบล็อกการอ่านเสียงอาจผิดพลาดมากจนพวกคุณจะเพิกเฉย ความรักบุคคลที่มีชื่อเสียงเคล็ดลับความงามบล็อก มอยเจอไรเซอร์ที่ช่วยขจัดสัญญาณแห่งวัยเด็กถือเป็นตอนที่มีผู้ชมมากที่สุดในประวัติศาสตร์รายการทีวีเมื่อแอนนาและบริตานีคาร์เตอร์ได้รับเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคณะกรรมการตัดสินมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มีการลงทุนกว่าล้านดอลลาร์หลังจากซื้อหุ้น 25 ในบริษัทน้องสาวเหล่านักลงทุนได้ให้คำปรึกษากับทั้งคู่เป็นการส่วนมีการกล่าวถึงการค้นพบของพวกเขาในฐานะก้าวที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์การดูแลผิวคณะกรรมการต่างประหลาดใจที่ผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นสามารถทำสิ่งต่อไปนี้ได้ทั้งหมด ลบริ้วรอยรอบดวงตาและริ้วรอยทั่วไป ลบรองที่ใต้ตาและความหมองคล้ำ ลดอาการบวมใต้ตาและถุงใต้ตา ลดฝ้าจุดด่างดำจากสิวและรอยแดง ให้ความชุ่มชื้นกับผิว มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกเท่านั้นข้อเท็จจริงที่ว่าคนที่ประสบความทั้งคู่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกที่ได้รับการยกย่องและข้อเสนอการลงทุนจากสมาชิกคณะกรรมการทั้งคู่พี่น้องที่เป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกในประวัติศาสตร์รายการทีวีที่ได้รับข้อเสนอการลงทุนจากตั้งแต่ถ่ายทำตอนนี้ทั้งคู่ก็ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ทำตามคำแนะนำของที่ปรึกษาเราปรับโฉมบริษัทของเราใหม่ทั้งหมดและรวมถึงบรรจุภัณฑ์ใหม่แอนนากล่าวเมื่อเร็วนี้ทั้งคู่ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำเงินสูงถึงหลายล้านดอลลาร์และวางจำหน่ายทั่วสหราชอาณาจักรผลิตภัณฑ์ทั้งสองที่เรานำมาจัดแสดงได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมันเป็นสูตรดั้งเดิมที่เราทำคือเปลี่ยนชื่อเมื่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์เพื่อขายผ่านเว็บไซต์ของบริษัทเป็นครั้งแรกได้ทำสถิติขายหมดภายใน5เรายังแน่ใจว่าเรามีสินค้ามากกว่าที่คิดว่าจะขายได้แต่สินค้าทั้งหมดขายหมดภายใน5 นาทีในขณะที่นักลงทุนกำลังชื่นชมกับทิศทางการวางแผนธุรกิจที่ชาญฉลาดของพวกเขาผู้หญิงความคิดเห็นล่าสุดเกี่ยวกับพบว่าผู้หญิงที่ใช้สามารถลดสัญญาณแห่งวัยได้อย่างมากและการใช้อย่างกำลังปฏิวัติวงการเวชศาสตร์ชะลอวัยเดโบราวัตสันจากอธิบายให้การปอนนิบัติผิวด้วยตัวคุณเอง ครั้งนี้ขอเสนอโปรโมชั่นขนาดทดลองนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับส่วนลด 50 เพียงแค่สั่งซื้อกับเราและจะถูกส่งไปที่บ้านของคุณและโปรดใช้เป็นประจำเพื่อประสิทธิภาพในการต่อต้านริ้วรอยที่ดีที่สุดข้อเสนอนี้มีเวลาไม่นานดังนั้นอย่าลืมคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อลงทะเบียนภายในวันนี้ก่อนที่จะหมดความเห็นล่าสุด เกียรติศักดิ์ฉันใช้การทดลองต่อต้านวัยนี้มา3 สัปดาห์แล้วและฉันดูเด็กลง50 บาท รอยตีนกาและรอยหัวเราะของฉันกำลังละลายหายไปมากขึ้นทุกวันขอบคุณมากสำหรับการรักน้องไทย ฉันเห็นคำสั่งผสมนี้ในเมื่อไม่นานมานี้และยังคงใช้คำสั่งผสมอยู่ฉันใช้ผลิตภัณฑ์ทักษิณ เพื่อนของฉันใช้และแนะนำให้ฉันเมื่อ3 สัปดาห์ก่อนฉันสั่งซื้อสินค้าและได้รับภายใน3 วันคริติเงินสด ฉันอยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก่อนที่ฉันจะฉีดโบท็อกซ์ ฉันจะประหยัดเงินได้มากน้องปอย ไม่เคยคิดเกี่ยวกับการรวมผลิตภัณฑ์ฉันพอใจมากหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นี้ตะไล ฉันอาจจะแก่กว่าพวกคุณส่วนใหญ่นิดน้อยแต่คำสั่งผสมนี้ก็ใช้ได้ผลสำหรับฉันเช่นกันบาป พี่สาวของฉันทำสิ่งนี้เมื่อ2-3 เดือนก่อนฉันรอสั่งการทดลองของฉันเพื่อดูว่ามันแท็ก ฉันชอบที่ฉันจะให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีโอกาสใช้เวทมนต์กับฉัน ฉันได้ลองทำทุกอย่างแล้วและ